นี่คือแปลงนาของผม ซึ่ง ไถพรวนไป ได้สิบวันพอดี ที่ผมไถพรวน เพราะที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาฝนแล้งหญ้าเยอะ ผมจะใช้ใช้หญ้า มาทำปุ๋ย นะครับก็เลยต้องไถพรวนกลบ ดินกลบหญ้า นะครับเอาดินกลบหญ้าเอาไว้ ให้หญ้ามันตายเพื่อที่จะได้ ใช้จุลินทรีย์มาย่อยสลาย นะครับก่อนที่ผมจะไถพรวนผม ฉีดจุลินทรีย์กับน้ำส้มควันไม้เข้าไปก่อนแล้วแล้วให้เขาไถกลบ นะครับพอไถกลบ ดินมันข้างในข้างในดินเนี่ยมันมีความชื้นนะครับผมเชื่อว่าจุลินทรีย์เขาเจริญเติบโตได้นะครับ พอ มีน้ำมาเดี๋ยวเขาก็จะเจริญแล้วก็ ย่อยสลาย เศษหญ้าเศษอะไรทั้งหลายนะครับวัชพืชนะครับ เพื่อให้เป็นอินทรีย์วัตถุและก็เป็นปุ๋ยให้กับแปลงนาของผมนะครับ ปีนี้ ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นนาหยอด นะครับเป็นข้าวนาหยอด ทั้งหมดเลย เหตุผล ก็คือ ได้บทเรียนจากปีที่แล้วเพราะการทำนาก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ ไม่รู้จะถูกรางวัลหรือเปล่าหมายความว่า ทำนารอฟ้ารอฝน ปีที่แล้วฝนแล้ง ผมก็เลยต้องมีบางส่วนที่มันยังติดเมล็ดได้ก็เลยต้องเดินไถเดิน เดินเล็มเก็บเกี่ยวใช้มือนะครับ ดังนั้นเนี่ยปีนี้เองผมก็เลยคิดว่า <coughs> ผมจะทำเป็นนาหยอด เพื่อ จะได้ เวลามีปัญหาเวลาอาจจะ ได้ เกี่ยวด้วยมือนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหา เก็บเกี่ยวง่ายนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากปีที่แล้วฝนแล้ง ถ้าผมจะหว่านอาจจะใช้เมล็ดเยอะ ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนวิธีเป็นหยอด ข้าวนาหยอดแห้งนะครับก็ จะวัดผลด้วยว่า ระหว่างหว่านกับหยอดแบบไหนจะใช้เมล็ดพันธุ์มากกว่ากันและผลที่ออกมาแบบไหนจะดีกว่ากัน ซึ่งเบื้องต้นผมประเมินแล้วว่าถ้าทำนาหยอดปัญหาที่ตามมาก็คือหญ้า ซึ่ง ก็ไม่ใช่ ปัญหาใหญ่สักทีเดียวเพราะหญ้าสุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุอันเนื่องมาจากว่าผมต้องการทำ นาอินทรีย์นะครับไม่ใช้เคมี ดังนั้นเนี่ย หญ้า จึงเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีในแปลงนาของผมนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงที่ผมจะมาทำเป็นนาหยอดผม อยากขอความคิดเห็นอยากขอคำ คำชี้แนะ เพราะว่าความรู้ประสบการณ์ผมไม่มี การทำนาในยุคนี้ไม่เหมือนกับการทำนาในยุคของพ่อแม่ ทุกอย่างต้องเร็ว แม้แต่ไถนา ต้องใช้ เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการไถนา ซึ่งนั่นหมายความว่า ต้องลงทุนสูง เมื่อ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ทำบัญชีมาก่อนผมมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าถ้ามองในแง่ของกำไรขาดทุนไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลย เพราะต้นทุนสูง ค่า ไถ ค่าปุ๋ย ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าหว่าน ค่ารถเกี่ยว หมดแล้วเขาเอาไปหมดแล้วถ้า ฝนฟ้ามาตามฤดูกาลแต่ถ้าฝนแล้งอย่างปีที่ผ่านมา ขาดทุนสถานเดียว เป็นนี่คือ ปัญหาของชาวนาปัญหาของเกษตรกร นะครับไม่ไม่สามารถที่จะ การทำนาไม่มีระบบน้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะวางแผนอะไรล่วงหน้าได้ ในเรื่องของการผลิต และที่สำคัญ เมื่อผลิตมาได้แล้วกำหนดราคาเองไม่ได้อีก นี่คือปัญหา ดังนั้นเนี่ยกลุ่มของเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ของ ประเทศเนี่ย จึงอยู่ในความ ยากจนเพราะผลผลิตของตัวเองทำมาได้ ก็กำหนดราคาขายเองไม่ได้นั่นเอง นะครับเพื่อนๆมีความคิดความเห็นยังไง ชี้แนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ